บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดโดยคุณปาล์มบางแสนรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดนะครับพร้อมด้วยงานรับเหมาก่อสร้างพร้อมออกแบบภายในครบวงจรครับ0860ตอง2ตอง8เต้นรถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับ0863557893ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับบนเวทีเข้มข้นครับครึ่งทางครับยกที่3แม่เกมเป็นทางด้านของเบนซ์แหละครับ เปิดเกมเดินเข้าชนครับ เดชชวลิตมีแข้งซ้ายหน้าติดเบรกดูครับดูในครั้งหนึ่งความแข็งแกร่ง ทางด้านของเดชชวลิตล็อกคล้องได้เบนซ์เองก็คล้องแล้วลากมาครับต่างคนต่างตีเอาละครับตรงนี้ได้เปรียบไม่มีใครได้เปรียบแล้วครับดูดีทั้งคู่ครับ
แม่จังหวะจับนี่เหนียวทั้งคู่เลยนะครับทั้งเดชชวลิตแล้วก็เบนซ์ครับ ต้องดูว่าวงในนี่สุดท้ายท้ายสุดใครจะแกร่งแล้วก็ตีเจ็บกว่ากันอ่ะเหลี่ยมจับเหลี่ยมนี้ครับ จับได้ดีทั้งคู่ครับตีกันไปตีกันมาแต่ว่าใกล้เชือกใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการ งัดออกมาครับงัดออกมาครับแล้วก็มาตีกันต่อครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่า ดูนอกโอ้โหตอนนี้มาชิงออกแข้งแล้วก็ในครับมาพอประกบในดูทรงมวยอาวุธนี่คล้ายๆกันเลยคุณติ๊บ
ว่าดูครับอาวุธคล้ายๆกันฝ่ายน้ำเงินครับทางด้านของเบนซ์นี่รุ่นพี่แล้วครับต้นๆนี่เหมือนว่ารุ่นน้องจะหวั่นๆแต่มาถึงตรงนี้ครับเดชชวลิตที่เป็นรุ่นน้องนี่ไม่กลัวแล้วครับพอไม่กลัวแบบนี้นี่เหนื่อยครับเบนซ์เปิดเกมเดินเข้าไปน้องมีเถียงมีโต้ตลอดครับดูครับเดินชนแล้วเหมือนกันครับเดชชวลิต
จังหวะนี้คล้องคอครับล็อกได้สวยครับเดชชวลิตตีได้ทุกท่าทุกทางเหมือนกันครับโอ้กรรมการต้องออกแรงเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี้หน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าเหมือนกันครับพี่บอล
ครับนี่เพียงยก3นะครับแหมเชื่อว่ายกต่อไปเดือดกว่านี้แน่ๆเอาวงใน หมดยกก่อนพักครู่เดียวครับ ปอไก่ชนต้องขอขอบพระคุณครับและวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34สารสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ต่อครับยกที่4ครับเปิดเกมเดินเข้าหาแล้วครับเดชชวลิตครับรุ่นน้องแข้งขวาไปครับเปิดทาง ทางด้านของเบนก็ไม่ยอมแล้วครับ ไล่แขนสู้จังหวะนี้เหลี่ยมเป็นของใครครับมา ทางด้านของเบนครับพลิกตัวหมุนมาแล้วดันรุ่นน้องเข้าเชือกครับกรรมการชยุทธแยกมาเริ่มใหม่กลางเวทีครับขยับเปิดเกมเดินครับเดชชวลิต
ออกมายก4นี่ดูว่าอยากจะเปลี่ยนทรงเป็นชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับมุมน้ำเงินครับเบนซ์ วงในครับนัวเนียนัวเนียครับอาศัยความสดอาศัยแม่ความแข็งแกร่งครับมุมแดงครับเดชชวลิตลูกหลานจากชลบุรีครับ
โอ้โหเสียบเข้าไปเดชชวลิตวงในไล่เหลี่ยม แต่ว่ายังไม่ถนัดถนีครับอาจารย์ชัยยุทธแยกออกมาก่อน
ลุยต่อครับ เดินเข้าไปครับทางด้านของเดชชวลิตเสียบซ้ายขวางหน้าครับแม่เบนซ์ขวางตั้งกำแพงครับเดชชวลิตไม่สนครับกำแพงอะไรไม่รู้ครับเสียบไปก่อนครับกรรมการชัยยุทธทนดูไม่ได้แล้วครับแม่มันไม่ถนัดมันขัดหูขัดตาต้องแยกครับไม่มาเริ่มกันใหม่
นี่ก็โอ้โห ตอนนี้กลับมาเดินเบนซ์ มาตอนนี้ ตีโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาคนละเข่าคนละเข่าวงใน กรรมการแยกออกมา
เกมพลิกเกมเปลี่ยนหรือเปล่าครับแม่ทางด้านของเบนซ์เปิดเกมเดินครับแล้วจับได้ดีด้วยเอาเสียบซ้ายนำทางเข้าไปจับนายเด้งตีครับเดชชวลิตก็ไม่ยอมครับแทงคืนทันที
ดูว่าเกมคู่นี้นี่ใครเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินนี่ทำได้ดีเลยนะครับช่วงท้ายๆครับปลายยก 4 อีกมาหมด
ผู้ชนะนี่รับไป 10,000 บาทนะครับผู้แพ้รับไป 5,000 บาทแล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับจะมอบเป็นสวัสดิการให้กับสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าป่าจังหวัดอุตรดิตถ์ครับรายการกุศลนัดใหญ่นะครับที่วันศุกร์ที่ 30 กันยายนนี้ครับที่อำเภอท่าป่าจังหวัดอุตรดิตถ์ครับโดยจ่าตุ๊ปอพงสว่างแล้วก็เสี่ยโล้นเพชรนาคาครับ
มาดูครับยกนี้ครับทางด้านของเบนซ์ครับลุยแหลกแต่ว่าเดินเปิดเกม ท้าชนเข่าครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแล้วครับออสเกมแบบนี้นี่แม่ต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับ
เบนต้องเร่ง speed หน่อยนะครับ เกียร์ดีอ้าวเดินไปตีได้ไหมตีได้ไหมครับ
โอ้
นัวเนียนัวเนียกันอยู่ครับต้องขยันยกขยันเสียบขยันแทงหน่อยครับเบน
เดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ มาเสียบเข้าไปเบนซ์มาตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาตี โอ้โหนี่ครับมาพยายามหักยังไม่ล้มยังไม่ล้มครับ
จังหวะเปิดเกมเดินทำถือว่าทำได้ดีครับทางด้านของเบนซ์ ยกที่แล้วนี่ผิดแผนนิดเดียวแล้วครับทำให้เกมยกนี้นี่มันเปลี่ยนทำให้เขาต้องบีบตัวเองครับเดินเข้าทำและอาวุธถนัดเป็นอาวุธเข่าที่ต้องบอกว่ามันต้องใช้เกมยาวๆครับออสยกเดียวจะพอหรือเปล่าครับเหลืออีก40 วินาที
เจอขวางหน้าไปเมื่อสักครู่ครับ ทำท่าไปไม่เป็นเหมือนกันครับพี่ครับบอกว่าหมัดมีไหมครับหมัดมีไหมครับ แต่ว่าเนี่ยครับตีไปตีมามันแข้งขามันยกบังได้หมดเลยครับเดชชวลิต
มหาชั่วโมงนี้อาจจะต้องยืมกำปั้นของก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราครับมาจะชกในคู่ต่อไปไฟที่แล้วโป้งเดียวรับไป1 ล้านบาทโอ้แต่ว่าตอนนี้เวลามันน้อยลงไปเรื่อยๆครับน้อยลงไปเรื่อยๆ เบนซ์โอ้โหแกก็พยายามเต็มที่แล้วครับฝ่ายน้ำเงินแต่ว่ามาจังหวะมันขาดขาดเกินเกินจะตีก็ตีไม่ถนัดนะครับมาฝ่ายแดงขอสงบศึกแต่ว่าเวลายังเหลือเวลายังเหลือ นี่ครับมาปลายยกสุดท้ายหมดยกครับหมดยกสุดท้าย นี่ครับ แล้วก็ขอโทษขอโพยกันครับ ก็ถือว่า ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งคู่แหละครับเดี๋ยวต้องรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ถือว่า สุดมันเลยครับ นี่ครับกรรมการชัยยุทธ